เจริญพร ญาติโยมทุกคน ใน <coughs> มุมมองของ พุทธศาสนาเนี่ย พระผู้มีพระภาคเจ้าของเราบอกว่า สิ่งที่ต้องรู้อันดับแรกของการเกิดมาเนี่ยก็คือต้องรู้อริยสัจสี่นะ อันนี้อริยสัจสี่คืออะไรนะหลายคนอาจจะ เข้าใจไปหลายแบบ นะ ชาวต่างประเทศที่ไม่ได้ศึกษา พุทธวจนะธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์นะ ก็อาจจะเข้าใจไป หลากหลายแบบเหมือนกันบางทีเข้าใจว่าเอ๊ะทำไมศาสนาพุทธพูดแต่เรื่องของความทุกข์นะแต่จริงๆศาสนาพุทธ พูดเรื่องสัจจะหรือแฟกต์คือความจริงความจริงที่ โลกนี้มีอยู่ความจริงที่ธรรมชาตินี้มีอยู่ ที่ตรวจสอบได้ด้วยตนเอง ไม่ต้องอาศัยการเชื่อ ศรัทธาหรือการฟังตามๆกันมา ได้ยินได้ฟังแล้วตรวจได้ด้วยตนเองเดี๋ยวนี้เลยนะ อย่างเช่นว่า พระเจ้าถามคามินินะว่าคามินิ มีไหมที่ คนในเมืองเมืองหนึ่งเนี่ยตายนะแล้วเธอเสียใจ คามินิก็บอกว่ามีแล้วคนในเมืองเมืองหนึ่งที่ตายแล้วเธอไม่เสียใจมีไหมมีเหมือนกับเราอ่านหนังสือพิมพ์เนี่ย นะเราอ่านหนังสือพิมพ์ไปเจอคนตายคนเจ็บนะ เสียใจบ้างไม่เสียใจบ้างถ้าเจอชื่อ นามสกุลรู้จักอ้าวนี่ญาติเราพ่อแม่พี่น้องเราทำไมเราเสียใจ พระเจ้าถามคำนี้อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้คนคนหนึ่งตายแล้วเธอเสียใจคนคนหนึ่งตายแล้วเธอไม่เสียใจ คำนี้ก็บอกว่าเพราะฉันทะหรือความพอใจหรือความเข้าไปมีความผูกพันในคนคนนั้นหรือสิ่งสิ่งนั้นอย่างนี้พระเจ้าก็บอกถูกแล้วนะฉันทะเป็นมูลเหตุของความทุกข์เราพอใจในสิ่งใด ถ้าสิ่งนั้นมีการเปลี่ยนแปลงหรือเสื่อมไป ความทุกข์จะเกิดขึ้นพระเจ้าจึงบอกว่าทุกข์ใดๆในโลกนี้นะ ทุกข์นั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอดีตอนาคตปัจจุบันก็ตาม ทุกข์ทั้งหมดนั้นมีเพราะว่าฉันทะเป็นมูลมีเพราะว่าฉันทะความพอใจเป็นเหตุเพราะว่าฉันทะเป็นมูลเหตุของความทุกข์ นี่คือที่พระองค์ได้ตรัสเอาไว้ ซึ่งเราถามว่าต้องเชื่อตามพระเจ้าไปอย่างเดียวไหมไม่จำเป็นตรวจได้ด้วยตนเอง เช่นว่าโยมเดินไปห้าง โยมอยากไปซื้อแก้วสักใบหนึ่งอ่ะแก้วใบนี้ นะ แก้วมีต้องหลายใบเนี่ยนะ ทำไมโยมอยากซื้อแก้วใบนี้ นะไม่อยากซื้อแก้วใบอื่นนะ เพราะอะไรเหตุปัจจัยอะไร นะเหตุปัจจัยอะไรโยมจึงมีความอยากที่จะไปซื้อสิ่งสิ่งนี้ นะ ไม่มีความอยากที่จะไปซื้อแก้วใบอื่นหรือว่าเสื้อผ้าตัวนี้เราไปเห็นแล้วแหมเราชอบเหลือเกินใช่ไหม เราอยากซื้อเสื้อผ้าตัวนี้ เหตุปัจจัยนั้นก็คือเราต้องมีความชอบ นะสิ่งสิ่งนั้นมาก่อน ตาไปเห็นรูปปั๊บเอ๊ะเสื้อผ้าตัวนี้ ต้องหลายตัวตัวนี้เข้าท่าตัดเย็บดีเนื้อผ้าละเอียดสีสวย แบบเป็นที่ถูกใจ นะเราก็จะเกิดตัณหาคือความอยาก ที่จะได้มานะเพราะฉะนั้นพระเจ้าที่บัญญัติสายปฏิจจสมุปบาทความจริงนะของโลกนะอาการจิตของมนุษย์ทุกคนมีอย่างนี้ ไม่ว่าจะศาสนาใดก็ตามพระเจ้าบอกว่ามนุษย์นะเกิดมาแล้วจะมีอาการจิตอย่างนี้ นะ พอมีความชอบจะมีความอยากขึ้นมาถ้าไม่ชอบก็คือจะไม่อยาก เพราะฉะนั้นโยมซื้อแก้วใบนี้ก็เพราะโยมมีความชอบจึงมีความอยากขึ้นมา ถ้าถาม ย้อนกลับไปว่าก่อนความชอบเกิดอะไรเกิดมาก่อน ถ้าไม่มีเสื้อมาให้ตาเห็นไม่มีตาไปเห็นเสื้อ นะความชอบอันเกิดจาก ตาเห็นรูปจะเกิดขึ้นได้ไหม เกิดขึ้นไม่ได้ เหมือนคนหูหนวกอยากไปซื้อซีดีมาฟังไหม ไม่ได้อยากซื้อนะเพราะเสียงกระทบหูแล้วไม่รู้เรื่องอะไรภาษาทางหูไม่มีอย่างนี้ เพราะฉะนั้นพุทธเจ้าจึงบัญญัติผัสสะเป็นเหตุให้เกิดเวทนาเวทนาเป็นเหตุให้เกิดตัณหาตัณหาเป็นเหตุให้เกิดอุปาทาน สายปฏิจจสมุปบาทถ้าใครเคยศึกษาจะรู้ว่าธรรมชาติเหล่านี้ เป็นธรรมชาติที่มีในจิตของมนุษย์ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนใดในโลก และเมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้วอาการจิตของมนุษย์ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน ปัจจุบันอาการจิตของมนุษย์ก็ยังเป็นอย่างนี้เหมือนกันธรรมะนี้จึงถูกเรียกว่าอากาลิโกถูกต้องตรงจริงไม่จำกัดกาล และพิสูจน์ได้ด้วยตนเอง พุทธเจ้าพูดมาเนี่ย โม้หรือเปล่าก็ไม่รู้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ พุทธเจ้าบอกว่าให้เพ่งพิสูจน์ข้ออรรถข้อธรรมของท่านตรวจสอบได้เลย เราตรวจสอบเดี๋ยวนี้ไปเดินห้างเดี๋ยวนี้ ความจริงตรงนี้ก็ยังปรากฏตรงนี้เหมือนกันนะ ว่าถ้าโยมเห็นเสื้อผ้าตัวนี้เห็นแก้วใบนี้ถ้าโยมชอบ โยมจะเกิดความอยากขึ้นมา ความอยากซื้อเสื้อตัวนี้เกิดจากความพอใจความพอใจเกิดจากตาเห็นรูป โยมเดินไปที่ร้านซีดีเสียงกระทบหูนะ เกิดความพอใจเอออยากซื้อซีดีแผ่นนี้ไปฟัง เกิดตัณหาคือความอยาก ซื้อมาแล้ว ไอ้แก้วใบนี้มันก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นของใครนะ อืมแต่เราก็บอกว่าของฉัน นะฉันซื้อมาแล้วเกิดอะไรอุปาทานความยึดมั่นถือมั่น ถ้าแก้วเราแตกเราทุกข์แก้วคนอื่นแตกเราไม่ทุกข์นะ ใช่ไหม รถโยมพัง ไม่ทุกข์ถ้ารถอาตมาพังอาตมาทุกข์อย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่าเราไปยึดมาว่านี่รถของฉันใช่ไหมทั้งๆที่รถมันก็ไม่รู้หรอกมันเป็นของใคร มันเป็นของโลกมันเป็นธรรมชาติมันเป็นธาตุดินน้ำไฟลม มันเป็นธาตุตามธรรมชาติ นี่คือสัจจะความจริงนะที่พระเจ้าได้บอกสอนเอาไว้และความจริงตรงนี้ถ้าใครเข้าใจใครเห็นสัจจะความจริงตรงนี้สามารถถอนอุปทานความยึดมั่นถือมั่นออกจากธรรมชาตินี้ได้ ความทุกข์จะไม่มี ความทุกข์จะไม่มีในจิตในใจของเขาผู้เจ้าสอนวิธีแก้ความทุกข์ทำยังไงความทุกข์จะไม่มีในชีวิต โยมยิ่งยึดอะไรมากยิ่งทุกข์มาก รักอะไรมากสิ่งนั้นแตกสลายเสื่อมสลาย เราจะมีความทุกข์มาก และสิ่งใดในโลกที่ไม่แตกสลายมีไหมหยิบมาให้ดูสักอย่างสิ ภูเขาต้นไม้คนสัตว์บ้านรถ ยศถาบรรดาศักดิ์เงินทองทุกสิ่งทุกอย่างมีแล้วหายไปมีแล้วหายไปนี่คือสัจจะความจริง ที่ผู้เจ้าบอกว่ามันเป็น อริยสัจความจริงของโลกคือทุกอย่างในโลกมีสมุทัยคือเหตุเกิดมีนิโรธคือความดับนี่คืออริยสัจสี่ที่พระเจ้าเข้าไปตรัสรู้ความจริงอาตมาถึงบอกมันเป็นแฟกต์ พระเจ้ามองเนี่ยมองไม่เหมือนนักวิทยาศาสตร์นักวิทยาศาสตร์มองต้นไม้ก็มอง เกสรท่อน้ำเลี้ยงรากใบดอกอะไรต่ออะไร นะรายละเอียดในนั้นแต่พระเจ้ามองต้นไม้เกิดไหมดับไหมมองคนเกิดไหมดับไหม ตึกหลังนี้เกิดไหมดับไหมภูเขาเกิดไหมดับไหมสุขเกิดในใจเกิดไหมดับไหมมีใครมีความสุขแช่ในใจตลอดทุกวินาทีทั้งวันมีไหมมีใครทุกข์แช่ตลอด ทุกนาทีตลอดทั้งวันมีไหมไม่มีสุขเกิดแล้วก็ดับไปทุกข์เกิดแล้วก็ดับไปทุกสิ่งทุกอย่างในโลก เหมือนกันที่ตรงนี้คือเกิดและดับนั่นเรียกว่าสมุทัยคือเกิดและนิโรธคือความดับนี่คืออริยสัจสี่ที่เราต้องรู้อันดับแรกของชีวิตที่เกิดมา เพราะว่าจะทำให้เราเนี่ย ไม่มีทุกข์หมดความทุกข์ เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็น สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป นะ อันนั้นแหละเรียกว่าเราเห็นสัจจะของโลกความจริงของโลกนี้เป็นปัญญาในทางพุทธศาสนา ปัญญาที่จะทำให้เราไม่มีทุกข์ ปัญญาในทางพุทธศาสนาต้องการแค่นี้ต้องการเห็นแค่นี้กรอบในการเห็นแค่นี้ว่าทุกอย่างเนี่ยเกิดและดับเกิดและดับ แค่นี้เองเป็นปัญญาเครื่องเจาะแทงกิเลส เห็นตรงนี้แล้ว ได้ประโยชน์อะไร เช่นโยมเห็นสิ่งสิ่งหนึ่งเห็นแก้วใบนี้หรือว่าเห็นแมวสักตัวหนึ่งนะมันเดินมาต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเดินมาหัวใจวายดิ้นตายไป มีคนเอาไปเผาเป็นขี้เถ้าผุยผงนะ นั่นคือโยมจะได้ปัญญาอะไร โยมจะเห็นว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนั้นไม่ใช่เรา พุทธเจ้ากำลังให้แยกสิ่งที่ถูกสังเกตกับผู้สังเกตออกจากกัน เพราะฉะนั้นถ้าโยมเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป พุทธเจ้าจะบอกเราจะเกิดปัญญาว่านั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ภาษาบาลีเรียกว่าเนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสอัตตาอันนี้โยมอาจจะไม่เคยได้ยินได้ฟังมากนักเพราะว่าพุทธวจนะธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์นั้นน้อยคนที่จะเข้าไปศึกษานะ พุทธวจนะแท้ๆที่ออกจากปากของพระผู้มีพระภาคเจ้าเราเคยได้ยินแต่อนิจจังทุกขังอนัตตา แต่พระเจ้าตรัสสอนบ่อยๆว่าเมื่อเธอเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วเธอจะต้องเห็นว่าเนตังมะมะ คือนั่นไม่ใช่ของเราเนโสมัสมินั่นไม่ใช่เป็นเรานะเมโสอัตตานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราเพราะฉะนั้นอาตมาจึงอุปมาเหมือนกับแมวตัวหนึ่งเดินมาแล้วหัวใจวายดิ้นตายไปคนเอาไปเผานะเป็นขี้เถ้าผุยผงถ้าโยมเป็นแมวโยมจะเห็นขี้เถ้าตัวเองไหม ไม่เห็นใช่ไหมแสดงว่าโยมกับแมวไม่ใช่ตัวเดียวกัน นะแมวคือแมวตัวเราคือตัวเราเพราะฉะนั้นผู้สังเกตกับสิ่งที่ถูกถูกสังเกตนั้นมันเป็นคนละกันนี่แหละ นะ นั่นก็คือนั่นไม่ใช่เรานั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรา ถ้าเราเห็นได้อย่างนี้พระเจ้าบอกว่าถ้ารูปตายเราจะไม่ตายไปตามรูป เมื่อเวทนาแตกดับเราจะไม่ดับไปตามเวทนาเมื่อสัญญาคือความจำทุกคนมีความจำหมดทุกคนมีเวทนาคือสุขทุกข์เดี๋ยวจะพูดศัพท์เทคนิคมากไปนิดหนึ่งบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะ เมื่อสัญญาดับไปเราจะไม่ดับไปตามสัญญาคือความจำเมื่อสังขารคือความคิดปรุงแต่งดับไปเราจะไม่ดับไปตามความคิดปรุงแต่งและเมื่อวิญญาณดับไปเราจะไม่ดับไปตามวิญญาณเราจะเป็นผู้รู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งการเกิดดับของสิ่งทั้งหลายแต่ตัวผู้สังเกตนั้นไม่ได้เกิดไม่ได้ดับไปด้วย แต่ปัญหามันคือว่าไอ้สิ่งที่ผู้เจ้าให้เราเข้าไปสังเกตนั้นมันไม่ใช่แมวมันไม่ใช่แก้วแต่มันเป็นตัวเรา นี่แหละ มันเลยสังเกตยากนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าบุคคลใดก็ตาม มาสังเกตตัวเองว่าเห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของตัวเองนะผู้นั้นจะเข้าถึงความไม่ตายคืออมตะธรรมได้นะความทุกข์จะหมดไปทุกข์หมดไปเพราะหมดความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เรามีอยู่เป็นอยู่ นะสิ่งที่เรามีอยู่เป็นอยู่ หมด ความยึดถือเพราะเห็นว่า มันไม่ใช่ตัวเราของเรามันไม่ใช่ตัวเราของเราเพราะอะไร เวลาจะปวดหัวปวดท้องมันเคยบอกโยมไหมว่าเอออีกสามชั่วโมงจะปวดหัว ปีหน้าจะขอเป็นมะเร็งนะมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันใช่ไหม เราห้ามไม่ให้แก่ได้ไหมไม่ได้ทุกอย่างเดินไปสู่ความเสื่อมห้ามไม่ให้ผมงอกได้ไหมห้ามไม่ให้หนังเหี่ยวได้ไหมห้ามไม่ให้ฟันหลุดร่วงได้ไหม หมอก็ตายกันหมดพยาบาลก็ตายหมดเหมือนกันที่รักษาพวกเราใช่ไหมทุกคนเดินไปสู่ความตายพระพุทธเจ้าก็ตาย เพราะว่าอะไรเพราะว่าธรรมธาตุนี้เป็นของตายเป็นของแตกสลายผู้เจ้าจึงบอกว่าให้เราเข้าไปสังเกตเนี่ยธรรมชาติที่มีอยู่ในโลกมีอะไรไม่แตกสลายหยิบมาให้ดูสักอย่างหนึ่งสิมีอะไรไม่แตกสลายในโลกแตกสลายหมด นี่คืออริยสัจสี่ที่พวกเราต้องเข้าไปรู้และถ้าเราเข้าไปรู้ว่าทุกอย่างในโลกมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปคือสมุทัยและนิโรธนะ ตรงนั้นแหละเราจะไม่มีความทุกข์และสรรพสิ่งทั้งหมดที่มีการเกิดและดับนั้นผู้เจ้าเรียกว่ากองทุกข์หรือทุกขสัจ ความจริงนะ สิ่งใดก็ตามที่มันแตกสลายได้มีการเกิดปรากฏมีการดับปรากฏผู้เจ้าเรียกมันว่าทุกขสัจ ความทุกข์ก็เป็นทุกข์คือความทุกข์ก็เดินไปสู่ความดับความสุขก็เป็นทุกข์คือเดินไปสู่ความดับ ร่างกายก็เป็นทุกข์คือเดินไปสู่ความดับทุกอย่างในโลกที่เกิดมาแล้วเดินไปสู่ความดับทั้งหมดนี่แหละนะเพราะฉะนั้นถ้า เราฝึกฝนตนเองจนกระทั่งเห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอย่างชัดเจนภายในจิตในใจความทุกข์ของเราจะหมดไป นะก็ขอ ฝากในขั้นต้นไว้ตรงนี้
คุณครับนมัสการพระคุณเจ้าครับ
วิธีดับอกุศล หรือความคิดไม่ดีนะในแบบของพุทธเนี่ย เข้าไปนึกถึงสิ่งที่เราเลื่อมใสอย่างใดอย่างหนึ่ง พุทธเจ้า พระตถาคตบอกว่าถ้าอกุศลเธอเกิดนะ วิธีแก้อย่างหนึ่งให้เธอนึกถึงสิ่งที่เธอเลื่อมใสอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วปิติจะเกิดสุขจะเกิดจิตจะตั้งมั่นได้ลักษณะอย่างเดียวกันนะเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าไปหาพระเจ้าของเราผู้ที่เราเลื่อมใสนะเราจะเกิด ปิติ นะศรัทธาตัวศรัทธาจะเป็นตัวช่วยให้เราเนี่ยมีความสุขลืมสิ่งที่เป็นอกุศลไปได้นะแต่ความเป็นอกุศลเนี่ยมันมีหลายระดับนะอย่างอาจารย์ บรรจงบอกอย่างที่สองในเรื่องของการนอนก็ยังสอนให้นอนตะแคงขวาผู้เจ้าก็สอนให้นอนตะแคงขวาเหมือนกัน ก็เป็นเรื่องที่แปลกที่มาเหมือนกันได้นะโดยความบังเอิญหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะฉะนั้นความดีในโลกเนี่ย บางทีก็เห็นตรงกันเหมือนกันนะในหลายครั้งที่พระเจ้าเนี่ย ยอมรับความเห็นของพราหมณ์นะ หรือความเห็นเก่าๆหลายๆอย่างว่าอันเนี้ยจะไม่ถูกทอดทิ้งตั้งแต่อดีตปัจจุบันและในอนาคตก็จะไม่ถูกทอดทิ้งเหมือนกันความมีสตินะการไม่พยาบาทการไม่เบียดเบียนนี่เป็น สิ่งที่ธรรมะที่จะไม่ถูกทอดทิ้งนะ ผู้เจ้าเราก็สอนสอนให้นอนตะแคงขวาเรียกว่านอนอย่างราชสีห์นะตะแคงขวานะเท้าเหลื่อมเท้านะอ่าอย่างนี้มีสติสัมปชัญญะในการพร้อมที่จะลุกขึ้นทำความดีต่อไปอย่างนี้นะเพราะนั้นอันนี้ก็เห็นสองสิ่งที่ตรงกันก็เลยต้องมาบอกซะก่อนนะ ส่วน วิธีแก้อกุศลผู้เจ้าได้ตรัสไว้หลายอย่างเหมือนกัน ง่ายๆสั้นๆคือละนันทินันทิแปลว่าความเพลินผู้เจ้าให้ละนันทิให้ไวที่สุด ละนันทิแล้วตั้งจิตอยู่กับอะไรตั้งจิตอยู่กับปัจจุบันนะปัจจุบันคืออะไรผู้เจ้าให้ใช้กายเนี่ยเป็นฐานที่ตั้งของจิต ให้จิตเนี่ยผู้รู้จิตเป็นผู้รู้เฉยๆเนี่ยผู้รู้สึกเนี่ยมีวิหารธรรม มีเครื่องอยู่ ผู้เจ้าก็เรียกว่ากายคตาสติหรือตั้งไว้กับความเป็นปัจจุบันอยู่อุเบกขาก็ได้ตั้งความรู้สึกเฉยๆหรือตั้งความรู้สึกอยู่กับกายเขาไว้ นะละนันทิคือความเพลินอย่าให้จิตเพลินไปกับอารมณ์เหล่านั้นรีบมีสติสัมปชัญญะดึงกลับมาอยู่กับปัจจุบัน เหมือนเราข้ามถนนน่ะนะมัวแต่เพลินคิดถูกรถชนเหมือนกันหรือทำงานอยู่หน้าเครื่องจักร จิตต้องอยู่กับปัจจุบันอาตมาไปบรรยายที่ศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพประกันสังคมมือขาดแขนขาดกันเต็มเลยพวกนี้เผลอแป๊บเดียวทำงานหน้าเครื่องจักรคิดโน่นคิดนี่เพลินฟุบมือหายไปแล้วนิ้วหายนะ เพราะฉะนั้นผู้เจ้าบอกให้จิตอยู่กับปัจจุบันเธอจงมีสติและสัมปชัญญะนะอยู่กับปัจจุบันสำรวมอินทรีย์สำรวมใจทำอะไรอยู่ขณะนี้ ตั้งใจทำณตรงนี้ให้ดีที่สุดสิ่งนั้นจะไม่บกพร่องสิ่งนั้นจะไม่พลาดนะ นี่มุมหนึ่ง หรือแม้แต่ก่อนจะตายเหมือนกันผู้เจ้ายังบอกภิกษุทั้งหลายที่ก่อนจะเสียชีวิตบอกพวกเธอทั้งหลายจงมีสติและสัมปชัญญะรอคอยการตายนะ อยู่กับปัจจุบันแล้วก็สอนสติปัฏฐานสี่ฐานที่ตั้งของสติสี่อย่างกายเวทนาจิตธรรมอย่างนี้ หรือวิธีแก้อกุศลวิตก ห้าประการนะผู้เจ้าบอกว่าให้ไปอะไร ให้ไปคิดเรื่องดีนะนี่วิธีที่หนึ่งให้ไปคิดเรื่องกุศล นะอะไรเป็นกุศลคิดไว้คิดไว้ เพราะนั้นขณะที่เราคิดกุศลเนี่ยอกุศลจะดับไป นะนี่วิธีแก้วิธีที่หนึ่งเพราะจิตเนี่ยรับรู้ได้ทีละธรรมชาติจิตรับรู้ได้ทีละอารมณ์จิตหรือวิญญาณเนี่ยพุทธเจ้าบอกคนเรามีห้าธรรมชาติคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณวิญญาณจะเข้าไปรู้ในธรรมชาติทั้งสี่คือเข้าไปรู้ในรูปกายบ้างเข้าไปรับรู้สุขทุกข์บ้างเข้าไปรู้สัญญาความจำบ้างเข้าไปรู้สังขารความคิดปรุงแต่งบ้างวิญญาณจะวนอยู่ในสี่ธาตุนี้วนไปวนมาอย่างนี้ เราตรวจสอบได้ด้วยตนเองเหมือนกับผู้เจ้าให้เราตรวจสอบนั่งสมาธิรู้ลมหายใจเข้าออกสักพักหนึ่งจิตอยู่กับลมตลอดไหมไม่ปุ๊บเดี๋ยวไปคิดอดีตเรามีสติดึงกลับมา ปุ๊บเดี๋ยวไปคิดอนาคตมีสติดึงกลับมาปั๊บเดี๋ยวไปรู้สึกพอใจไม่พอใจมีสติดึงกลับมาโยมจะนั่งสมาธิกำหนดจิตไปกี่สิบปีก็ตามจิตจะรู้อยู่แค่นี้จิตจะทำงานแค่นี้วนไปในสี่ธรรมธาตุพุทธเจ้าจึงเรียกสี่ธรรมชาตินี้ว่าวิญญาณฐิติฐานที่ตั้งของวิญญาณวิญญาณจะวนไปในสี่ธาตุนี้นะวิญญาณคือจิตหรือความรู้สึกของเราเป็นผู้รู้เฉยๆเพราะฉะนั้นขณะที่ผู้รู้ไปเกาะอกุศลจะไปเกาะขันธ์ใดก็ตามแล้วมันเป็นอกุศลพุทธเจ้าบอกรีบทิ้งไปเลย แล้วไปคิดเรื่องกุศล นี่เป็นแบบที่หนึ่งแบบที่สองพุทธเจ้าบอกว่าให้ไปใคร่ครวญโทษของอกุศลวิตกเหล่านั้นเช่นโยมคิดจะไปฆ่าเขาเอไม่ได้นะเดี๋ยวมันติดคุกติดตาราง ลูกจะทำยังไงเมียจะทำยังไงนะชีวิตเราจะทำยังไงนะเมื่อใคร่ครวญโทษไปแล้วอืมอย่าดีกว่าให้อภัยก็ไปเถอะแหมแค่ขับรถปาดหน้าจะไปยิงกันซะแล้วอย่างนี้ใช่ไหมเราก็เคยเห็นบ่อยๆในหน้าหนังสือพิมพ์เพราะฉะนั้นเมื่อใคร่ครวญโทษแล้วเนี่ย รู้ว่าโทษทุกภัยจะเกิดขึ้นกับตัวเราเองนะหรือว่าคนใกล้ชิดนะเราก็ละเลิกสิ่งนั้นเสียนี่เป็นวิธีที่สอง วิธีที่สามก็คือละนันทินี่แหละละความเพลินโยนทิ้งเลยแล้วตั้งจิตอยู่กับปัจจุบันซะอยู่กับลมหายใจอานาปานสติก็ได้ผู้เจ้าบอกว่าอานาปานสติดับอกุศลวิตกได้ทุกชนิดแค่เราเอาจิตมารู้ลมหายใจเข้าออกแค่นี้ นะ อกุศลทั้งหลายเนี่ยจะหายไป นะอย่างที่สี่ผู้เจ้าบอกว่า บรรยายรูปพรรณสันฐานแห่งอกุศลวิตกนั้น นะเช่นว่าเราโกรธคนคนหนึ่งนะเราก็นึกถึงหน้าเขาก็ได้ นะโยมอาจจะคิดว่าเอ็มมันไม่โกรธหนักขึ้นไปหรอเนี่ยใช่ไหม แต่ถ้าเราไม่ หยุดอยู่ที่ตรงนี้นะ ความคิดมันจะวิ่งเดินหน้าไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะไปด่าเขาเดี๋ยวจะไปตีเขาเดี๋ยวจะไปฆ่าเขาความคิดมันจะวิ่งวิ่งวิ่งเหมือนอุปมาพระเจ้าบอกอุปมาอย่างไร อุปมาเหมือนว่า เอ๊ะเดินเร็วไปทำไมเดินช้าดีกว่าเดินช้าไปทำไมนั่งดีกว่านั่งไปทำไมนอนดีกว่า มันทำให้จิตเนี่ยหยุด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 การเคลื่อนไหวหยุดการเคลื่อนไหวของจิตให้ได้ ก็คือบรรยายรูปพรรณสันฐานบรรยายไปบรรยายมาเป็นเรื่องอสุภะเลยนะว่าเขาก็เป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติเราก็แก่เจ็บตายเหมือนกันเขาก็แก่เจ็บตายเหมือนกันต่างคนต่างแก่เจ็บตายไม่มีอะไรนะนะก็อภัยไปซะ อย่างที่ห้า ใช้สี่วิธีไม่ได้แล้วพระเจ้าบอกกัดฟันสู้ลิ้นจดเพดานกัดฟันด้วยฟันข่มจิตด้วยจิตบีบจิตด้วยจิตเผาจิตด้วยจิตเปรียบเหมือนบุรุษผู้มีกำลังแข็งแรงบีบคอบุรุษอีกคนหนึ่งยกขึ้นมาเลยนะ อกุศลต้องดับไป นะ เหมือนกับพระเจ้าสอนสัมมาสังกัปปะ นะมรรคมีองค์แปด สัมมาสังกัปปะข้อที่สองในมรรคแปดพระเจ้าบอกให้เธอไถ่ถอนบรรเทาทำให้สิ้นสุดไปทำให้ไม่มีเหลือซึ่งอกุศลวิตกอกุศลคืออะไรบ้างคิดในทางกามพยาบาทเบียดเบียน เพราะฉะนั้นถ้าความคิดสามอย่างนี้เกิดขึ้นมาจะไปพยาบาทเบียดเบียนคิดในทางยินดีทางอายนะ ให้เธอทิ้งความคิดนั้นไปซะให้เร็วที่สุดเปรียบเหมือนไฟที่ไหม้เสื้อผ้าเธอเนี่ยเมื่อไฟไหม้แล้วเธอทำอย่างไรเธอต้องดับไฟที่ไหม้นั้นให้เร็วที่สุดนะ เหมือนกันอกุศลเกิดขึ้นแล้วเธอต้องดับอกุศลนั้นให้ไวที่สุดแล้วก็ตั้งจิตอยู่กับปัจจุบันนี่คือหลักการคร่าวๆซึ่งพระเจ้าบอกไว้อีกมากแต่วิธีที่นำมาบอกนี้เป็นวิธีที่พระเจ้าสรรเสริญพูดบ่อยสอนบ่อยก็เลยเอามาถ่ายทอดให้พวกเราได้ทราบเพื่อจะดับอกุศลที่เกิดขึ้นระหว่างวันให้ได้
อยากจะถามท่านพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโล ว่า เรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่มีแบบ ที่ท่านอาจารย์บอกว่าทุกสิ่ง ต้องดับไปหมดอะครับผมคิดอยู่สิ่งหนึ่งที่ไม่อาจจะดับไปได้ครับเป็นแค่ความคิดเห็นนะครับก็คือความตายจะไม่มีวันดับเพราะว่า อืมครับ
เออเป็นคำถามที่ดีมากหนู
เอ่อ
เรื่องทุกสิ่งดับอะ
คำ ทุกสิ่ง
ทำไมความตายไม่ดับ
ทำไมความตายไม่ดับเป็นคำถามที่ดีมาก จริงๆพระเจ้าอธิบายในเรื่องนี้นะ ว่าชรามรณะก็ไม่เที่ยงมีความจางคลายมีความดับไปเป็นธรรมดาความตายก็ดับได้ นะ ความตายเนี่ยมันมีสองนัยยะ ความตายเที่ยงแท้แน่นอน ใช่ความตายเที่ยงแท้แน่นอน แต่ความตายก็ ไม่เที่ยงมันเป็นยังไงนะ ความตายเนี่ยจะเที่ยงแท้แน่นอนในระบบสมมุติระบบใหญ่ๆมันมีสองระบบคือสมมุติกับวิมุตตินี่ สมมุติกับวิมุตตินะในระบบสมมุติเนี่ยพุทธเจ้าสอนความจริงของของปลอม ความจริงของสมมุติว่าความจริงตรงเนี้ยระบบสมมุติจะมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ดับแน่นอนตายแน่นอนทุกอย่างในโลกสมมุติตายแน่นอนแต่ถ้าปล่อยวางสมมุติได้แล้วเข้าถึงวิมุตติคือฝั่งนี้ไม่ตาย เพราะฉะนั้นไม่ตายก็คือความตายดับไปได้เราสามารถแก้ความตายได้ พระเจ้าเกิดมาเพื่อแก้ปัญหาความตายโดยตรงว่าทำยังไงจะไม่ตายเพราะฉะนั้นความตายดับไปได้ถ้ามีตัวไม่ตายมาเทียบ นะนั่นก็คือมีวิมุตติหรือนิพพานมาเทียบซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าให้เข้าไปถึงตรงนี้ด้วยการปล่อยวางของปลอมคือสมมุติขันธ์ทั้งห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแล้วจะเข้าถึงความไม่ตายเรียกอมตะธรรมวิมุตติหรือนิพพานตรงนี้นะสั้นๆความตายเป็นของจริงภายใต้ระบบสมมุติบัญญัติแต่ความตายดับไปได้ภายใต้วิมุตติหรือนิพพาน
สำหรับวันนี้ก็คงเพียงเท่านี้ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาประพฤติธรรมธรรมจริยายะ ได้มาประพฤติสม่ำเสมอสมจริยายะได้มาสร้างกุศลกุศลกริยายะได้มาทำบุญปุญญกริยายะ ก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงบัญญัติไว้ คือเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม ถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม ได้ความเป็นโสดาบันสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ